มาแล้วค่ะ สายเดี่ยวมาแล้วค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆเลย ว่าเป็นยังไง นี่ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ลายโป่งๆ ใส่สบายๆ หน้าร้อน สีสันก็สดใส นี่เลย เสื้อ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองถักใส่ดูนะคะ จะได้เสื้อถักฝีมือของตัวเองไว้ใส่แบบเก๋ๆสวยๆ ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แต่หน่อยกำลังคิดอยู่ว่าจะเพิ่มสายตรงแขนอีกดีไหม กำลังคิดอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้ดูนะคะ ว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หน่อยก็มีเป็นคอร์สเปิดสอนสำหรับมือใหม่ที่ต้องการฝึกถักโครเชต์นะคะ เป็นมือใหม่ที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หน่อยก็เปิดสอนอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถลงเรียนได้นะคะ เป็นการสอนออนไลน์นะคะ สามารถเรียนได้ตลอดเลย เรียนเวลาไหนก็ได้ที่สะดวกนะคะ ในราคา 399 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ถักเป็น แต่ว่าอ่านแพทไม่เป็นนะคะ อันนี้หน่อยก็มีเปิดสอนนะคะ สำหรับการอ่านแพทก็จะมีเอกสารให้ประกอบนะคะ อยู่ที่ราคา 489 บาทสำหรับคอร์สอ่านแพทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทงานหน่อยงานถักโครเชต์วงศาลาเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ